ใครอ่ะ
เออ พ่อเองลูก เปิดประตูให้พ่อหน่อยสิ
พ่อเหรอ ไม่ไปไม่ได้อ่ะหนูอยู่กับแม่แค่สองคนคุณอย่ามาหลอกหนูนะ
ลูก นี่พ่อจริงๆ แม่ของลูกอ่ะไม่ยอมให้พ่อเข้าบ้าน พ่อก็เลยต้องทำวิธีเนี้ย นะลูกนะรีบเปิดให้พ่อหน่อยเร็ว
พ่อจริงๆเหรอ
ไอลูก แม่ไม่อยู่ ห้ามเปิดประตูหรือให้ใครเข้าห้อง ถ้าไม่ใช่แม่นะคะ เดี๋ยวแม่มา
มามามาเปิดให้พ่อเร็วๆหน่อย
เออ อืม
ให้พ่อเข้าไปก่อนลูกนะ
ก็ได้ค่ะ
จ้าเอ๋
ไอลูกไอ ไอ ไอลูกไอ ไอ ไออยู่ไหนลูก
เอมี่ เอมี่ เอมี่เป็นอะไร
พี่พลอยไอล่ะยายไออยู่ไหนเห็นลูกหนูไหมพี่ลูกหนูอยู่ไหนอะ
เอมี่ เอมี่ใจเย็นก่อนนะ คือยายไอเขาไม่อยู่กับเราแล้ว ยายไอเขาไปสบายแล้วนะ
ไม่จริง ไอลูก แม่ขอโทษนะ ถ้าวันนั้นแม่อยู่กับหนู หนูก็คงไม่ต้องเป็นแบบนี้แม่ขอโทษนะไอแม่ขอโทษ
แม่คะ แม่อย่าโทษตัวเองเลยนะคะ หนูผิดเองที่หนูไม่เชื่อคำพูดแม่ในวันนั้น แม่ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะ
เอมี่ เราไปวัดกันเถอะนะ ถึงเวลาแล้วล่ะ
ไป ไปดิวะ
นั่งลง
ไป ไอ้ นั่งเลย
ขอโทษแล้วก็ขอขมาญาติผู้เสียชีวิตซะ
ไม่เว้ย <laughs> พวกมึงโทษกูอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ย โทษลูกมึงนู่น เปิดประตูให้กูเข้าเองนี่หว่า <laughs>
ไอ้ชั่ว แกทำแบบนี้ทำไม ฉันไปทำอะไรให้แก
ไม่รู้เว้ย กูก็แค่สนุกอะ <laughs> โทษแม่มันนู่น ดูแลลูกไม่ดีเองนี่หว่า โจรมันมีตีนอะ มันก็เดินเข้าบ้านไปได้นี่หว่า <laughs> สะใจไว้
โอ้ย
เฮ้ย
ฉันบอกให้แกมาขอโทษ ไม่ได้ให้มันด่าเว้ยไป
พ่อหนู พ่อหนูคนเดียวเลยพ่อหนู
มี่ มี่อย่าโทษตัวเองสิ
แม่ หนูขอโทษ ไม่ได้ เราจะเปิดประตูไม่ได้
เฮ้ยลูก เปิดประตูให้พ่อก่อนไหนว่าจะให้พ่อไปไงเปิดสิ เปิดสิ
ไม่ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ช่วยด้วยค่ะมีคนจะบุกรุกเข้าห้องหนู รีบมาเลยนะคะแค่นี้ค่ะ
โอ้ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ที่อยู่ข้างนอกช่วยด้วยค่ะมีคนจะบุกรุกห้องหนู ช่วยด้วย
ทำต้มจืด คุณเป็นไรไหมคะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้
ไอ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
ไป ไป ไปเว้ยไป
แม่คะ
ไอลูก
หนูกลัวจังเลยค่ะ
หนูไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
ดีนะครับที่ลูกของคุณเนี่ยมีไหวพริบที่ดีไม่เปิดประตูให้คนแปลกหน้าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคงเกิดเรื่องร้ายๆแน่เลยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ถ้าสภาพจิตใจเด็กดีขึ้นแล้วเนี่ยก็เชิญไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ
ค่ะ
ไป
ไอ เก่งมากเลยนะลูกสาวแม่
เพราะว่าแม่คอยเตือนหนูอยู่เสมอไงคะ ว่าห้ามเปิดประตูให้คนแปลกหน้าถ้าแม่ไม่บอกหนูหรือหนูไม่เชื่อฟังแม่ป่านนี้หนูคงได้ไปอยู่บนนู่นแล้วค่ะ
นี่ ผ่านเรื่องร้ายๆมาเนี่ยยังตลกได้อีกนะเราเนี่ย เอาล่ะ พร้อมไปพูดกับคุณตำรวจหรือยังคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พร้อมแล้วค่ะตาลุงคนนั้นเนี่ยต้องโดนจับแน่
เก่งมากเลยลูก